สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ป้าแมวก็พามาดู บอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวแนะนำอันดับแรกนะคะท่านผู้ชม หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณฟอร์มแบบนี้นะคะ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะ หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นง้าวกวนอูนะคะท่านผู้ชมค่ะง้าวกวนอูราคา70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะง้าวกวนอูราคา70 บาทนะ ต่อมาเป็นไก่เดชานะคะ ไก่เดชาอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ ไก่เดชาอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นไก่ตัวงามนะคะท่านผู้ชม ไก่ตัวงามของป้าแมวไซส์นี้อยู่ที่ราคา50 บาทนะท่านผู้ชม50 บาทนะคะ หงเหินกระถางละ70 บาทนะคะ หงเหินกระถางละ70 บาทนะ หงเหิน70 บาทค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม กุมภกันไซส์แบบนี้กุมภกันนะคะ อยู่ที่100 บาทนะคะ กุมภกันนะ100 บาทนะท่านผู้ชมค่ะ กุมภกัน100 บาท เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะ กระถางแบบนี้150 บาทนะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาดูนะนี่นะคะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมเริ่มกัดเม็ดสีออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะยอดใหม่ก็กัดเม็ดสีออกมาแล้ว150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะ ถ้ามีสีแบบนี้แล้วถ้ามีสีแบบนี้แล้วอยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชม200 บาทนะกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ทศกัณฐ์ของป้าแมว350 บาทค่ะท่านผู้ชม ทศกัณฐ์นะคะ350 บาทนะ ไอยเลศอยู่ที่150 บาทนะคะ เหลือ2กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะไอยเลศนะ มี2กระถางกระถางละ150 บาทจ้า ต่อมาเป็นนางไหมสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะนางไหมสวยๆแบบนี้เลยอยู่ที่100 บาทนะคะ นางไหมนะคะ100 บาท บอนกาบนี่นะคะกาบสวยๆเลย150 บาทนะคะท่านผู้ชม150 บาทนะ พรเจ้าสัว เริ่มมีด่างติดมาบ้างแล้วนะกระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ200 บาทนะท่านผู้ชม นี่อันนี้เริ่มมีด่างแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะมีด่างแล้วนะพรเจ้าสัวนะนี่ก็ติดด่างมาแล้วนะท่านผู้ชมกระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะพรเจ้าสัวนะ200 บาท มาด้านนี้มีเพชรพันล้าน50 บาทนะคะกระถางละ50 บาท ชายชนท่านผู้ชมดูชายชนสิสูงๆแบบนี้แล้วนะสวยๆแบบนี้เลยกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ100 บาทนะสวยๆแบบนี้นะคะ100 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ100 บาทนะดาบฟ้าฟื้นอยู่ที่50 บาทนะคะดาบฟ้าฟื้น50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะ ลูกไม้ยอดมงกุฎสวยๆแบบนี้เลยนะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาท อันนี้ก็เป็นลูกไม้ไก่แก้วตาเสือนะ50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ ลูกไม้ยอดมงกุฎนะสวยๆ50 บาทท่านผู้ชมค่ะ50 บาทนะคะ ลูกไม้จ้ะต่อมาในนี้เป็นตระกูลไก่นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นตระกูลไก่นะ เป็นไก่สุกสงวน ไก่ชวนประคอง ราคาอยู่ที่100 บาทนะส่วนไก่ราชาวดีอยู่ที่50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทนะคะไก่ราชาวดีนะ50 บาทนะ มีไก่สุกสงวนไก่ชวนประคอง ราคา100 บาทม่านนางพิมพ์ก็100 บาทนะคะท่านผู้ชมม่านนางพิมพ์ก็100 บาทนะท่านผู้ชมจ๋า ขุนศรีโคชคงสวยๆแบบนี้เลย100 บาทนะคะท่านผู้ชม นางวาลี50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วต่อมาสวยๆในนี้ท่านผู้ชมดูสิโอ้สวยๆเลยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะ รีบมานะคะ อันนี้เดี๋ยวอ่านชื่อกัน สหเดชะท่านผู้ชมขาสหเดชะนะคะ50 บาทท่านผู้ชมขาสหเดชะนะคะกระถางละ50 บาทนะสวยๆนะสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมขาสหเดชะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม นะคะป้าแมวพามาดูนะ แล้วมีหนุมานเข้าเฝ้า กระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมขาเข้าเฝ้า100 บาทนะ หนุมานเข้าเฝ้ากระถางละ100 บาทท่านผู้ชมขา เพชรพันล้านนะคะ50 บาทนะสวยๆนะ หงเหินราคา70 บาท มาด้านนี้ท่านผู้ชมขาดูกวนอูนี่ใบเขาเบลเลอร์สวยมากท่านผู้ชมขานี่นะคะกวนอูไซส์นี้เลย70 บาทค่ะท่านผู้ชมไซส์แบบนี้นะนี่ป้าแมวให้ดูนะไซส์สวยๆเลยค่ะสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะดูใบปลายใบเขานะใหญ่เบ้อเร่อแล้วนะไม่ใช่ baby นะคะใหญ่แล้วค่ะ กระถางละ70 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ70 บาททุกกระถางนะคะกวนอูสวยๆแบบนี้เลย ราคา70 บาท ต่อมาเป็นตะละแม่นะคะตะละแม่ก็70 บาทนะคะท่านผู้ชม ตะละแม่นะคะกระถางละ70 บาทค่ะท่านผู้ชมขา ราคา70 บาทแล้วลูกไม้ทรงพุ่มแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ ก็ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยอยู่ที่100 บาทนะนี่นะคะท่านผู้ชมหลากหลายสีนะ100 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมขา100 บาทนะ ต่อมาเป็นFC ทุกท่านที่ F ที่ โทรมาถามป้าแมวไลน์มาหาป้าแมวนะคะเพราะว่ากระถางเนี่ยเคยมีจองไปแล้วแต่ยังท่านไม่สามารถมารับได้แต่วันนี้ป้าแมวก็ขอโอกาสปล่อยอีกครั้งนะคะกระถางนี้นะ กระถางนี้อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชมอับสรสวรรค์นะคะ250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือหลุดจองแล้วนะ250 บาทค่ะ ต่อมา เป็นพรเจ้าสัวติดด่างนะคะอันนี้คือด่างนะคะท่านผู้ชมด่างแบบนี้นะ นี่นะคะ250 บาทนะคะไซส์นี้นะ250 บาทท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีสวยๆแบบนี้เลยติดป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชมโหลดใหม่ออกมาก็ป้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้อยู่ที่800 บาทนะคะท่านผู้ชม800 บาทนะ อันนี้ลูกไม้อันนี้ชื่อจำชื่อไม่ได้ เป็นไม้ด่างนะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ลืมชื่ออ่ะ นี่นะคะไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวขอกระถางนี้ ขอ500กันแล้วกันนะป้าแมวจำชื่อไม่ได้เลยลืม ขายถูกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้500นะคะท่านผู้ชมค่ะ500นะ นี่นะคะนี่กระถางหนึ่ง500 บาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านด่างสวยนะคะอันนี้ด่างสวยเลยท่านผู้ชมค่ะ กระถางนี้อยู่ที่800 บาทนะคะท่านผู้ชม800 บาทนะคะเศรษฐีพันล้านนะด่างสวยนะ800 บาท ต่อมาเป็นยอดมงกุฎด่างๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะยอดมงกุฎด่างๆสวยๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะยอดมงกุฎ กระถางนี้อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ 2,000 บาทนะ อันนี้ขายให้อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ 1,000 บาทนะอันนี้ 2,000 บาทนะคะอันนี้ 1,000 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะท่านผู้ชมหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ800 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ800 บาทนะหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะเริ่มกัดสีแล้วนะคะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนซึ่งหายากมากนะคะ อันนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะยักษ์ปักหลั่นนะคะ นี่เขาก็กำลังจะป้ายสีออกมาแล้วนะยักษ์ปักหลั่นต้นนี้ขายอยู่ที่500 บาทนะยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะ500 บาทเริ่มมาแล้วนะคะ500 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะยักษ์ปักหลั่นนะท่านผู้ชม อับสรสวรรค์นะคะท่านผู้ชมค่ะอับสรสวรรค์สวยๆแบบนี้อยู่ที่กระถางละ500 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ กระถางละ500 บาทนะท่านผู้ชมอับสรสวรรค์นะคะ นี่นะคะบอนสีของป้าแมวก็มี เหลือเมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่อยู่ที่350 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ350 บาทนะคะ ต่อมาเป็นเทพอักษรานะคะท่านผู้ชมเทพอักษราด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมคะเทพอักษราด่างสวยๆต้นโตๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะสวยนะคะ ด่างๆแบบนี้เลย นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเทพอักษรานะคะ เทพอักษราอยู่ที่กระถางละ700 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ700 บาทนะมี2กระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะเทพอักษรานะคะมี2กระถางนะคะท่านผู้ชม นะคะ ต้นนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะท่านผู้ชมค่ะสีมหาโพธิ์นะ นี่นะคะใต้ใบก็จะมีหูนะคะสีมหาโพธิ์นะคะสวยทุกต้นนะคะท่านผู้ชมสีมหาโพธิ์นะป้าแมวมีลูกแบ่งปันนะคะสีมหาโพธิ์เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นลูกนะ ต่อมาก็เป็นอาจารย์คงนะคะกำลังไปป้ายแบบนี้นะอยู่ที่1,200นะคะท่านผู้ชมกระถางนี้นะคะ หลอดใหม่มาป้ายแล้วนะคะอาจารย์คงนะคะ ไปป้ายเลยนี่นะคะ กระถางนี้อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์คงนะ บอนป้ายนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมสีมหาโพธิ์นะคะท่านผู้ชมขาสีมหาโพธิ์นะ อยู่ที่กระถางละ400 บาทนะท่านผู้ชมขากระถางละ400 บาทนะคะท่านผู้ชม เริ่มออกสีเริ่มมีหูมีนั่นนะคะ สีมหาโพธิ์เป็นบอนเก่าเรานะคะสวยๆนะ สีมหาโพธิ์จ้ะ ต่อมาเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมนี่นะคะ ลูกไม้แบบนี้นะ กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละ50 บาท ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้นะคะ กระถางละ50 บาทนะ อันนี้เป็นไก่แก้วไพฑูรย์นะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะไก่แก้วไพฑูรย์นะ กระถางละ50 บาท หงสุวรรณก็50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหงสุวรรณ50 บาทนะ นี่นะคะ หงสุวรรณ50 บาทนะคะท่านผู้ชม มาด้านนี้เป็นลูกไม้ของพี่จินฝากขายนะคะ เป็นลูกไม้ของพี่จินฝากขาย อันนี้ลูกไม้ทรงพุ่มนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้ทรงพุ่มนะคะพี่จินขายอยู่ที่กระถางละ120 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ120 บาท ลูกไม้ทรงพุ่มนะคะท่านผู้ชมมี3กระถางนะคะ กระถางละ120 บาทนะคะ ลูกไม้พี่จินนะ อันนี้กระถางละ40 บาทนะคะ ลูกไม้พี่จินนะคะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม40 บาททุกกระถางนะคะป้าแมวพาดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม กระถางละ40 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ด้านนี้ก็40 บาทนะ สาย dark dark ก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเขาจะป้ายสาย dark มาสวยมากท่านผู้ชม นะ40 บาททุกกระถางค่ะ เป็นลูกไม้ของพี่จินนะคะ นี่นะคะป้าแมวพาดูนะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืม ป้าแมวขอฝากน้ำพริกกากหมูด้วยนะคะ น้ำพริกกากหมูอร่อยนะคะท่านผู้ชม กระปุกเดียว35 บาท3กระปุก100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะฝากส่งไปกับบอนสีได้ของป้าแมวได้นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวจะหาบอนสีสวยๆราคาถูกๆจับต้องได้แบบไว้เชยชมกันให้สวยสดงดงามนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆ ที่บ้านของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีจ้า